เพื่อนๆเคยมีวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรเลย นอกจากนอนไปเรื่อยๆ ในบรรยากาศที่เย็นสบาย พัดลมเป่าเราอยู่กับความเงียบ ในตอนกลางวันช่วงเย็นๆ เราอยากจะนอนอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ รู้สึกหมดไฟไม่อยากทำอะไรเลย แต่สุดท้ายเราก็ต้องลุกไปทำอยู่ดี เป็นเรื่องอาการนี้ว่าการหมดไฟ มันก็เลยเลือกที่จะออกไปวิ่งเหมือนอย่างที่เคย ก็เป็นยังไงกับวันหม่นๆวันหมดไฟก็ลองไปดูนะครับ ก็ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pumipat Chaimunee นะครับ วันนี้มาวิ่งนะครับ ก็สถานที่วิ่งที่เบนเคยถ่ายไปเนาะ พอดีดูวิดีโอนั้นเบนก็มีหลายคนพ่อแม่หรือใครเขาก็บอกว่า เออถ้าเปิดปรับกล้องให้สั่นน้อยลงกว่านี้ เออก็จะน่าดูกว่านี้ อันนี้ก็เลยลองถ่ายแบบช้าๆดูนะครับ ก็ ถ้าเกิดดูแล้วเป็นยังไงยังเร็วไปอยู่ไหมหรือว่ายังช้าเกินไปหรือว่าดูเป็นยังไงก็ ช่วยคอมเมนต์บอกเป็นหน่อยนะครับมันก็จะปรับปรุงให้การถ่ายมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ